อ่าครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ วันนี้มาตามแนวทางปู่บังบดได้เพียงเด้อ เนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางปู่ด้วยกันครับผมน้องงวดประจำวันที่
ถ้า แล่นบิณฑบาตซื่อๆเนาะ
อ่าสิบหก มีนาคมครับผมเนาะ
ไม่ได้ไปใจเนาะ
จะเป็นตัวไหน
ถ้าเที่ยวไม่เปลืองเงินกันละ
อ่ารอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ
ครับ
อ่าครับผม
เป็นจั่งใดก็ปู่งวดนั้นคือว่าผู้ใดหมานผู้คักแท้
ไม่ ที่บ้านได้กบมา
โอ้
หือ
<laughs>
ถุงม้วน
เออ
ผีบ้าได้กบ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้สามตัวเลยนะ
ได้ได้แสนหนึ่งแสนสาม
ป้าดตัว
เราได้หั่นละ
อืม
ดวงเรา
อืมอืม
เจ้าเจ้าของก็บ่เอาน้ำเนาะ
โอ
โอ้เจ็ดศูนย์ศูนย์เลย
้ อืม
บอกเราหั่นละมื้อนั้นเรา
ครับผม
อืม
เราไป หนองหานพาเมียเราไปหาหมอ
โอ้ครับผม
ปู่ฝากหยังบ่ว่าซั่น
อ่ะ
ฝากซื้อลอตเตอรี่จักใบเนี่ยนะว่าซั่น
โอ
เออ้
ซื้อตัวใดล่ะปู่ว่าซั่นศูนย์ศูนย์ว่าซั่น
อ่า โอ
อืม้
เอาหลักร้อยเอาหยังใส่
อ่า
เอาหนึ่งเอาสามเอาเจ็ดก็ได้มีอันใดเอานั่น
ครับผม
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอาเจ็ดศูนย์ศูนย์มาสองใบ
โอ
โอ้้
ก็เลยเอามาให้ ถวายปู่ใบหนึ่ง
อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์
เออ
เออ เพิ่นก็เลยไปซื้อไว้ใต้ดิน
<laughs> อ่า อ่าส่วนต่างต่างหากเด้อ
อืม
อ่า
เออ
โอ
เอาบ่รู้นำเพิ่นซื้อดอก
้ อ่าอ่า
อืม
เห็นแต่มาโทรสั่งกันอยู่หน้านี่ละ
เออ
เออ
สั่งพวกกันอุดรพวกตลาด
อ่าอ่าอ่าเครือข่าย
ไทยอีสานไทยอีสานอย่างนั้นแหละ
ครับผม
<laughs> เออ
เอาเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ
เอาเท่าได้อาจารย์
้
อืม
ร้อยคูณร้อย
ป้าด้โถ
โอ
โอ้ยเขาบอกว่าคูณดอกเขามีแต่
เออ
สามประตูโลดเลข
ซับนี่ติ
อืม
เอ่อเลขอันเบิ้ลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็เลยโทรไปอีกเจ้าหนึ่ง
อ่า
ตลาดไทยอีสานเออตลาดอันเมืองทอง
อ่าครับผม
อืม
ขาประจำเพิ่นนั่นละพวกนั้น
เออ
ให้เพิ่นหาเลขไปให้พากันซื้อนั่นละ
เออเออเออ
ครับผม
เจ้ามือยายน้ำยายเนื้อยาย
อืมครับ
<laughs>
แบบนี้ เอา
อืม
เอาเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าสิบคูณห้าสิบว่าซั่น
อ่า
ทางนี้บ่ว่าจังใดบ่ว่าสามประตูว่าหยังเอาศูนย์ศูนย์นั่นยี่สิบโต
โอ
โอ้
ยี่สิบคูณยี่สิบ
อ่า
อีกเจ้าหนึ่งก็เอายี่สิบคูณยี่สิบ
เออ
โอ้
ก็ได้ได้ แสนหนึ่งเลยเลขสามตัว
ครับ
อ่า
ร้อยห้าสิบคูณคูณห้าสิบ
เออ
ถือจนวิ่นหมดตัวนี่
เออ
โอ้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เออ งวดหลังมาก็มาเอาอีกงาม
เออ โล เออ
เออ
งวดหลังมาก็สามเจ็ดว่าซั่น
เออ
เออ
มันออกสามเจ็ดเจ็ด
เออ
อ่ะ
เออ
เออ
เออตัว
ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์มามาเอาสามเจ็ดอีก
เออสามเจ็ดอีก
เออ
อย่าเอาหลายเด้อบกซ้ำสองเฮาว่า
ครับ
อ
เอาไว้เทื่อหลังเทื่อหน้าเท่านั้น
ื ม อ่าอ่าป้าดตัวพี่น้อง
ยามมันเป็นจังซั่นล่ะยามมันสิเข้า
อืม ยามสิได้ติปู่
อ่า
ดวงเขาเจ้าละบ่แม่นื
อ ม
อ่าอ่า
ดวงข่อยดอก
อืม
แต่ข่อยก็ยังบ่สนใจ
อ่า
<laughs>
บอกไปสั่นที่ปู
เออ
อ่า
โอ้
ว่าจะผีบ้าได้กกนี่ว่ะ
เออ
โอ้
เอา
เลขตัวนี้เว้าซื่อให้ให้ซื่อๆก็ยังเว้าอยู่
โอ้
เออ
อันศูนย์ศูนย์นี่
เออ
<laughs>
<laughs> บ่มักแรงอะเนาะ
เอามามักหลายสิ
แต่ว่ามันแต่ว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขผู้ขาเคยหมานเนี่ย
โอ
อ้ยู่กับสีฟ้อนกับหมานสองงวดติด
อืม
อืม
เลยศูนย์ศูนย์นี่
ครับผมอืม
อ๋อศูนย์ศูนย์นี่ปู
มันเคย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 เข้า
เออเออ
อื
ก็ปู่ได้คือเก่านี่ล่ะ
ม
เออ
ไป ไปนั่งเอาบ่ปู่รึเพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอก
โอ
โอ้
้
เพิ่นมาบอกกันละ
โลกเลขตัวคนบ่มักนี่เพิ่น
เออ
มันมักออกเพิ่นมาบอกว่าติ ด้วนๆมาบอกทีหนึ่ง
เลข เลขตัวนี้คนบ่
อืม
เจ้ามือเขาบ่อ่านดอก
อืม
ครับผม
ครับผม
ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อ่าโอ้เพิ่นบอกปานนั้นเด้อ
เออเอาแม่ว่าซั่น
เอาแม่ติ
ศูนย์ศูนย์ว่าซั่น
โอ
<laughs> ตื่นขึ้นมาห้วย
้
ว่า
ตื่นขึ้นมาก็ว่าสิไปบิณฑบาตก็เลยบ่ได้ไปก็เลยบ่ได้ไปก็เลย
เออ อืม
ตู่ม่วนมาตอนสายมาจังหันเสร็จแล้วพาเมียมา
เออ
อ่า
มาไหว้มาหยังล่ะ
ครับผม
ปู่ฝากหยังบ่ว่าซั่น
ว่าหยังบ่ติ
อืม
ผมสิไปหนองหานว่าซั่น
โอ
เออ
้
ห้วยฝากแล้วปู่อยากได้ลอตเตอรี่อยู่นั่นแหล้วว่าซั่น
เออ
บางเทื่อปู่บ่ได้ไป
อืม
วันพระวันเพอสิบ่ได้ไป
อ๋อ
อืม
บิณฑบาต
ครับ
เอาหยังล่ะศูนย์ศูนย์เอาเจ็ดเอาสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับ
มีอันใดเอาอันนั้นว่าซั่น
อืม
อ่า
มันก็เลยได้มาเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นตั่วนี่
สองใบเกือบแล้ว
<laughs> เกือบ
โอ้คันแม่นสามตัวหน้าถูกนี่มันโอ
เออเออ
เอ้ย้ สามตัวหน้ามันบ่บ่เข้าซะ
เออ
เออได้ลาดยางเข้ามาเลยบ่
มันเข้า
เอ
ปู่
ของเพิ่นหกหนึ่ง
อ
หกหนึ่งสาม
เออ
อ่า
เออ
มันห้าห้าหยังวะ
อื
เออ
ข้างหน้ามัน
ครับผม
ม
เอาบัดนี้งวดนี้ตัวใดปู่ ฝันจั่งใดงวดนี้
อ่ะ เออมาบอกไปปัว
เออมาบอกไปงวดนี้เพิ่นมาว่าจั่งใด
อ่า
อืม
เอาเรียกว่าว่าสิไปเอาอยู่เด้อ
ฮะ
ว่าสิไปเอาลอตเตอรี่อยู่เด้นี่
โอ
โอ้ ว่าสิไป้เอาลอตเตอรี่อีก
ยังบ่กล้าบอกผู้ใดอย่ามันดังโพด
โอ
เอาคือว่าสั้ตว์ปู
เดี๋ยวนี้คนจอบอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
บ้านไทยบ้านดอนก้อยถ้าบ้านดอนก้อยจอบ
น่ะ จอบ
เลขข่อยอยู่เดี๋ยวนี้
จอบแต่ฟังอยู่บอกปูอยู่ดิ
เออ
อืม
จอบแต่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ปูว่าสิไปเอาลอตเตอรี่อยู่แม่นบ่บ่ได้
เออ
เออ
ไปไสมาไสอยู่แม่นบ่
เออ
ป๊าดทั่วบาทนี่พี่น้องเอ้ยมาท่วมพอดีบาทนี่ ฮะเพิ่นเพิ่นมาบอกบ่ปู่
คืนนี่ล่ะมันฝัน
โอ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
้
เออเมื่อคืนนี่
โอ้บ่ได้ไปไสอยู่ดิ
ยังบ่ได้ไปไส
<laughs>
ว่าอยู่ไปวันพระสิไปหาลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบอยู่
โอ
ครับผม้ อืมเอาโศกหมานระบาดนี้เอฟ
เอาเอาเพื่อเพื่อได้โชคได้หมานำกันพี่น้อง
ซีเอ้ย เออ
เนาะ
เจ้าก็มาพอดีอันนี้
อ่า
<laughs> ปานหูแล้วมันบ่ปู
เออ
ก็เลยอ่าปิดประยูเลยบาดนี้
เออ
โอ้
ว่าสิบังไว้อยู่เดี๋ยวนี้บ่
เออโอ้ย
ยังบ่กล้าบอก
เออ
บอกผู้ใดเลยตุ้มม่วนก็ยังบ่เว้า
โอ
โอ
ยังบ่บ้อกเลย
้
เอา
กะว่าสิบอกมื้อสุดท้าย
เอาเอาแห่งว่าโศกหมานแล้วครับ
อ่า
เอฟ ซีครับมื้อนี้
ลูกศิษย์ผู้อยู่ใกล้
อืม
ชิดยังบ่บอกเลยพี่น้อง
บ่ยังบ่ได้
เออ
อ่า
บอกเลย
เออ
ผู้ใดเจ็ดศูนย์ศูนย์
เพราะเราได้หลายเราได้สี่งวดแล้วบ่อยากให้เราเหลิงเราได้หลาย
เออ
โอ
เราก็เห้ลิง
โอ้สะ
สี่งวดติดแล้วเราได้
สี่งวดติด
สี่งวดเลย
ป๊าดตัว
ปาดตัว
อืม
ได้หลายแสนแล้วว่าเถาะอยู่บ่อยู่นี่เนาะปู่
เออ งวดแรกก็ ศูนย์เก้าศูนย์หกนั่นแหละ
เออเออเออ
อืม
ตั้งแต่มานอนนี่ล่ะ
ครับ
มาก็มาหัวฟาดให้พื้นนั่นเด้
โอ
เออโอ้แต่
หัวฟา
้
ว่าเรา
ดให้พื้นบ่ถวายจักบาทนั่นเด้
เออ
เออครับผมอืม
หัวฟาดให้พื้นมาถือแสนกว่าบาทนี่ก็บ่ให้อีกเด้
<laughs> โอ้
บ่ให้ปู่จักบาทเลยเด้
โอ้เอาไปเสร็จ
ปู่ก็บ่ว่าดอกปู่ก็บ่บ่ทวงปู่ก็ว่าเออเอาไปใส่หนี้รถว่า
อ่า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  อืมเอาเพิ่น
อืมครับ
เออ
ถ้าได้บิดหนี้บิดสินที่ปู่
บ่ได้สนใจดอก ก็ว่าจั่งซี้
เออ
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งมันก็สิได้ดอก
อืม
<laughs> เอาว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งเลยคักแล้วเอา
เออ
โอ้ตัวนี้ยังบ่ทันได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ยังยังยัง
อืม
ยังบ่เว้าก็ไปตู้ผมมาเฮ็ดงานซุมื้อนี่ก็อยากเอ่อเลาะอยาก
อืม
มาปัดมากวดอยู่นี่ก็ยังบ่ได้เลย
อยากถามอยากถามอยู่
เออ
แต่ผู้ขายยังบ่บอกเราเพราะว่าเรา
เออ
เรา เราเอาเลขไปขยาย
เออ
มานี่สิบปีแล้วเราขยายให้เขาฟัง
เออ เออเราไปเล่า
ครับผม
เออเว้าคนเขาก็เลยเลยเลยว่าอั่นบ่ต้องไปเอาปู่ยากดอกว่าซั่น
อ่า ก็เลย เออ
เออ
ถ้าฟังอยู่นี่เดี๋ยวก็มาว่าซั่น
เอ อดีละสำคัญเลยญาติหาบ่ได้ย้อนย้อนจังซี่ล่ะติปู่
เออนี่ล่ะ
เออ
กับเจ้ามือเลขก็ได้ว่าซั่น
ครับผม
<laughs>
แท้ๆว่าซั่น
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ยที่เด็ดเลยมื้อนี้เนาะถือว่าได้มื้อคืนนี้เลย
เออครับผม เออ
ทั้งสองโพมังกอกเลยพี่น้องมื้อนี้
เออ
เฮ้ยได้ปูตัวใดตัวใดที่จัง
อืม
เพิ่นมาบอก
เพิ่นเออ
หกสามสอง
โอ้
โอ
หก้สามสอง
สามตัวเลย
เออ
ป๊าดตัว
เพิ่นมาบอกคักๆเลยบ่ปู่
นี่ละ ตัวเดียวนี่ละ
โอ้บ่ต้องแปลไปทางอื่นเลยแม่นบ่ปู่
เออ
อืม
แค่นี้ละ
โอ
อืม เพิ่น้มาว่าจั่งใดปู่
ว่าจังใดแล้วว่า ในฝันว่า ซื้อเลขไปซื้อเลขนี่ละ
โอ
อ่ะ
้
ซื้อเลขตัวนี้ละ
โอ้เพิ่นให้ไปซื้อเลขตัวนี้
เออ เจ้ามือก็ถึกว่าซั่น
เออ
อาจจะมือว่าถือพร้อม
เออถึกพร้อม เออ
อืม
ถูกแล้วแม่นบ่
ถึกแล้ว
อืม
อืม ถือแล้วเด้อ เอฟ ซี เอ้ยบ่ต้องแปลบ่ต้องตัด
มีแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้
บ่ต้องไปแปลไปฝันยากมันบ่ได้ตีมันยากเลยมันเป็นตัวเลขโลด
เออ บอกเป็นตัวเลย
โอ้เป็นตัวมาเลย
มัน บ่ได้มีปัญหาหยังเด้
อ
เออ
ก็คือศูนย์ศูนย์นั่นแหละบ่มี
ืม
เออ
ปัญหาหยัง
เออแบบเดียวก็ศูนย์ศูนย์เลยบ่ปู
แบบเดียวกันศูนย์ศูนย์
โอ้
โอ้
เอา เอฟ ซี บ่ต้องแปลยากเม็ด
อืม
บ่บ่แปลยากดอกว่าอันนั้นอันนี้บ่ได้
เดียว
บ่ต้องไป
ตีปัญหาดอก
บ่ต้องไปขยายความ
บ่บ่ได้ตีปัญหาดอก
โอ
อยากได้สองตัวก็ตัดเอาครับ
้
เออตัดเอาโลดนั่นน่ะ
อ่า โอ้เอาได้ยินแล้วพี่น้องไปหาลอตเตอรี่ด่วนเด้อ
ตัดเอาบนล่างโลด
ครับ
ให้เขาตัดเอาโลด
อืม ครับผม
มักใดก็เอาโลด
โอ
มักกันไหนก็เอารวดว่า
้
เออ
ที่มักสองตัวก็อย่าเอาสองตัวนะปู
เออ
มักสามก็เอาสามรวดอืมคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะปูเนาะอืม
อืม อ่า
แต่คันคันว่าล่างนี่ก็
อืม
คันว่าล่างนี่ก็ใส่สามสองตัวเดียวโลด
โอ้
โอ้
ล่างสามสองเม็ดเดียวนะครับ
บ่ต้องกลับพร้อม
อ่า
ใส่ตัวเดียวเลย
อืม
โอ้
ไม่ต้องกลับใส่ตัวเดียวไปเลยครับ
เออ
อืมเอาเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยสามสอง
อืม
อืม
บ่ต้องกลับพร้อม
อื
เอาสามสองล่างก็ต้องกลับด้วยครับ
ม
เพิ่นว่าจังซั่นดิ
โอ้
เพิ่นว่าจังซั่นพร้อม
เออ
โอ้อ้าว
เออ
ไม่ต้องกลับ
ไม่
ไม่ต้องกลับโลด
ไม่ต้องกลับไม่ต้องพูดมากพี่น้องเนาะ
ขั้นจากไรล่างเอาสามสองไปว่าท่าน
ฝากตอนเอฟ ซีครับผม
เออ
ไม่ต้องกลับครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม เอาเม็ดเดียวแข็งแข็งรถนะปูเนาะ
อ่าอืม
แต่เพิ่นบอกนี่ขั้นเพิ่นบอกสี่เป็นบนแม่นบ่ปู
ไม่ก็เป็นแล้วเนาะเห็นบ่
แค่สามตัว
อืม
เห็นบ่ศูนย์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 เห็นบ่ซั่น
อื
โอ้เคยมีมาเลย
ม
ศูนย์เก้าศูนย์หกมื้อนั้นเห็นบ่ตู้ม่วน
ที่ปู อื
อืมมีแต่บนทั้งนั้น
ม
มันมีแต่ผลทั้งนั้นตัวเขาบอกเป็นโตโลด
เอาเอาครับผมเนาะ
ครับ
อยู่นี่บ่ได้บอกปัญหาเด้
อ่าให้สุกๆมันมาน้ำกันครับผม
บอกเป็นโตโลด คันว่าบอกเป็นโตแล้วว่ามันเสื้อขนมกินได้นั่นล่ะ
โอ
คันอยู่นี่เด้
้
ครับ
คันได้เป็นตัวบ่บ่
คันได้เป็นโตคันคันเพิ่นฮ้องฮ้องบอกเป็นโต
น่ะ
ส่วนมากส่วนมากบ่
ตัวมานั้นได้เป็น
บ่ ขึ้นลงเท่านั้น
อ่ะ
ส่วนมากคือมันสิหลุยแต้มเท่านั้น
อืมอ่ะเฮงๆปังๆทุกท่านครับ